นิหน่าพาแซ่บมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมกปลาโจกจ้า นึ่งเตาถ่านหอมๆ เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเฮาก็ดังไฟของเฮาไว้ซะก่อนจ้า จากนั้นก็เอาหางตองมาลนค่ะพี่น้องค่ะ ให้มันอ่อนค่ะ แล้วก็เอามาฮองก้นอันหวดของเฮาค่ะพี่น้อง นี่จ้า ฮองไว้ซะก่อน แล้วก็มาปรุงปลาของเฮาจ้ะพี่น้อง ตำหอมแดงกับบักพริกค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปจ้ะพี่น้องจ้า ปรุงรสด้วยปลาแดก ผงชูรส เกลือนิดนึงค่ะพี่น้อง แล้วก็คนๆ ให้มันเข้ากันจ้า จากนั้นก็ใส่ผักชีลาวกับต้นหอมลงไปจ้า คันผู้ใดมีผักอีตู่ก็ใส่ลงไปนำก็ได้จ้า แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะพี่น้อง ไปใส่ในหวดของเฮานะคะ ปิดฝาไว้จ้า นึ่งประมาณ 30 นาทีค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไฟแฮงเติบอยู่ค่ะ ไฟเริ่มมอดแล้วก็ไปเปิดเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่จ้า ว่าปลาสุกหรือยัง สุกแล้วควันฮวยๆ จ้าพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาค่ะ กินนำ